When there's no more hope is left in me, I can see what comes.
เวลาที่เราได้ไปเที่ยวที่ไหนใหม่ๆสักแห่ง ไปนอนเต็นท์ ได้แบ่งปัน ได้แชร์ห้องน้ำกัน เอื้ออาทรต่อกัน ได้เพลิดเพลินกับอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน เป็นอีกสิ่งที่เรียกความตื่นเต้นให้กับชีวิต ทำให้ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม และเรียกเสียงหัวเราะได้เหมือนกันค่ะ
Surrender to you.
สวัสดีค่ะ Sui Thanyarat ค่ะ ทริปนี้สุยพาไปสัมผัสความหนาวเย็นบนยอดภูเรือค่ะ
Find my rest and I can see you lead me. You make me hope again.
สุยมาถึงลานกลางเต็นท์บนภูเรือแล้วนะคะ ตอนนี้6โมงเย็นค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ 13 องศา ดึกๆคืนนี้ไม่รู้จะขนาดไหนนะคะเนี่ย
You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else.
พักหลังไหนดีคะ น่านอนทั้งนั้นเลยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย อัตราค่าบริการเข้าอุทยานแห่งชาติ ชาวไทยผู้ใหญ่ 40 เด็ก 20 ชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 200 เด็ก 100 บาทค่ะ
You light my way, and you're always near.
ที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ มีลานกางเต็นท์จัดเตรียมไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวถึง2แห่ง ซึ่งแต่ละแห่งก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ร้านอาหาร และที่สำคัญมีไฟฟ้าให้ใช้ตลอดคืน หรือถ้าไม่อยากนอนในเต็นท์ ทางอุทยานก็มีบ้านพักไว้บริการ เวลาเปิดตั้งแต่ 5 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ
With your love, find my rest and I can see.
ตอนนี้6โมงเช้านะคะ สุยพร้อมแล้วค่ะที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น อุณหภูมิอยู่ที่ 9 องศาค่ะ ถึงลานจอดรถแล้วนะคะ จุดที่เราจะไปขึ้นชมพระอาทิตย์ขึ้น เอารถขึ้นไม่ได้ค่ะ เราต้องไปเปลี่ยนรถขึ้นรถ2แถวด้านนู้นเลยค่ะ ลานจอดรถกว้างมากๆค่ะ สะดวกพอเพียง และมีห้องน้ำบริการด้วยค่ะ จังหวัดเลยเป็นจังหวัดที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดของประเทศไทย ผู้ที่จะไปพักผ่อนต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเผชิญกับความหนาวเย็นค่ะ มีร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม บริการเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด เพราะเราอดอาหารมาตลอดทั้งคืน สุยขอแวะซื้อเสบียงขึ้นไปเติมพลังข้างบนค่ะ
Okay.
หนาวๆแบบนี้ต้องนี่เลย ไข่ปิ้งกับข้าวจี่ค่ะ คนมาเที่ยวที่นี่เยอะมากค่ะ แต่การบริหารจัดการที่นี่ดี รอไม่นานก็ได้ขึ้นค่ะ ค่าธรรมเนียมไปกลับคนละ 20 บาทค่ะ สวยมาถึงแล้วนะคะ ยอดภูเรือ ชมพระอาทิตย์ขึ้นด้านนู้นค่ะ อุทยานแห่งชาติภูเรือ ตั้งอยู่ในเขตตำบลหนองบัว อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย มีเนื้อที่ประมาณ 75,525 ไร่ค่ะ อุทยานแห่งชาติภูเรือ มีพื้นที่ครอบคลุมท้องที่อำเภอภูเรือ และอำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย อาณาเขตด้านทิศเหนืออยู่ติดกับประเทศลาว รูปพรรณสันฐานของภูเรือ มีรูปร่างลักษณะเหมือนเรือใหญ่ บนยอดดอยสูง เป็นภูผาสีสันสะดุดตา หินบางก้อนมีลักษณะเหมือนถูกปั้นแต่งไว้ ชาวบ้านเรียกว่ากว้านสมอค่ะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวเป็นอะไรที่วิเศษมากๆค่ะ แม้จะเคยเห็นผ่านรูปมาแล้ว มันก็ไม่เหมือนที่เรามาดูด้วยตาตัวเอง มหัศจรรย์จังได้สูดอากาศที่ใหม่ๆ การเดินทางแม้จะยังไม่ถึงปลายทาง ก็รับรู้ถึงความสุขที่เข้ามาค่ะ เรื่องราวระหว่างทางถูกบันทึก ส่งพลังใหม่ พลังบวกเติมเต็มหัวใจ ทำให้เราเป็นนักเล่าเรื่องค่ะ ลักษณะภูมิอากาศ ด้วยอุทยานแห่งชาติภูเรืออยู่ที่จังหวัดเลย ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดของประเทศไทย และอยู่บนยอดเขาสูง จึงทำให้มีอากาศหนาวเย็นตลอดปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวจะหนาวเย็นมาก จนกระทั่งน้ำค้างบนยอดหญ้าจะแข็งตัวกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ซึ่งมีภาษาพื้นเมืองเรียกว่าแม่คะนิ้งค่ะ สำหรับการเดินทาง อุทยานแห่งชาติภูเรือ อยู่ห่างจากจังหวัดเลยประมาณ 48 กิโลเมตร ใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 203 ถึงอำเภอภูเรือ จะมีป้ายอุทยานแห่งชาติอยู่ปากทางเข้า ซึ่งอยู่ข้างที่ว่าการอำเภอภูเรือค่ะ ขึ้นมาบนยอดภูอย่าลืมข้าวจี่นะคะ ร้อนๆได้บรรยากาศดีด้วยค่ะ สุยขอแชร์เกี่ยวกับข้าวจี่ค่ะ ข้าวจี่เป็นของกินเล่นประเภทหนึ่งของภาคอีสาน ที่ใช้กันทำแบบปิ้งหรือย่าง สมัยก่อนเขาจะใช้ข้าวที่เหลือจากการกินมื้อเย็นมาปั้น แล้วเอาไม้เสียบตรงกลาง ทาเกลือ จากนั้นนำไปปิ้งบนเตาถ่านไฟแดง ถ้าผิวของข้าวเกรียมเล็กน้อยก็เอามาชุบไข่ แล้วเอาไปย่างใหม่จนเหลืองก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ รสชาติของมันก็จะหอมๆมันๆเค็มๆ อร่อยค่ะ ยอดภูเรือเป็นจุดที่สูงที่สุดในเขตอุทยานแห่งชาติ อยู่สูงประมาณ 1,365 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง เป็นหน้าผาสูงชัน จากจุดนี้สามารถมองเห็นทัศนียภาพที่สวยงามได้รอบด้าน กระทั่งเห็นแม่น้ำเหือง และแม่น้ำโขงซึ่งกั้นพรมแดนไทยลาวค่ะ ชีวิตเปรียบเสมือนของขวัญที่ยอดเยี่ยม ยิ่งเราออกเดินทางมากเท่าไหร่ ก็เป็นการสะสมแต้มประสบการณ์ในการใช้ชีวิตที่มากขึ้น การได้แพ็คกระเป๋าเพื่อออกเดินทางท่องเที่ยว ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หัวใจของเราพองโต สร้างความตื่นเต้น และคิดถึงความสนุกที่กำลังจะได้เจอค่ะ ทุกสถานที่รอให้เราไปค้นหาอยู่ อย่ารอช้า เก็บกระเป๋าแล้วไปกันเลยค่ะ เหนื่อยไหมคะ พักบ้างนะ ออกไปเติมพลังกับธรรมชาติกัน แล้วค่อยกลับมาทำหน้าที่เราต่อค่ะ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Sui Thanyarat ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย